ครับ แล้วสำหรับบทนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของการเขียนเนื้อหานะครับ ซึ่งการเขียนเนื้อหาถือว่าเป็นส่วนที่ อาจจะเรียกว่าสำคัญที่สุดแล้วก็ยากที่สุดนะครับ ยากยังไงนะครับ การเขียนเนื้อหาเนี่ยจะถ้าจะเขียนให้สวยงามเนี่ยก็ค่อนข้างยาก นะครับ ถ้าจะเขียนเนื้อหาแบบปกติเลยก็ เอาเนื้อหามาวางลงเลยธรรมดาก็อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าถ้าจะเราจะเขียนเนื้อหาให้ได้สวยงามนะครับ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราลองมาดูที่เนื้อหาด้านหน้านะครับ ผมลองเข้ามาดูที่ what we do แล้วกันนะครับ อันนี้คือหนึ่งเนื้อหานะครับ ในเนื้อหาก็จะประกอบด้วยนะครับ ตัวหนังสือนะครับ อันนี้มีปุ่มด้วยนะครับ มีปุ่มนะครับ อันนี้อยู่ในเนื้อหานะครับลองมาดูที่หน้า about us นะครับ ก็จะมีการเขียนเนื้อหาแบบ มีรูปภาพแทรกประกอบนะครับ แล้วก็มีการใช้นะครับ อันนี้ใช้ bullet นะครับ การใช้ ตัวเลขนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หรือว่าการเน้นคำต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนนี้กันนะครับ ว่าวิธีการเขียนเนื้อหาเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้ามาที่ด้านหลังนะครับ เนื้อหาก่อนที่เราจะเข้าไปเนื้อหา ผมอยากให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงหมวดหมู่ นะครับ จำไว้อย่างหนึ่งว่าเนื้อหาเนี่ยภายในเว็บไซต์ของเราเนี่ย จำเป็นจะต้องมีการจัดหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ก็เหมือนกับแฟ้มนะครับ ที่เราเอาไว้เก็บเอกสารนะครับ ตัวเนื้อหาก็จะเป็นเหมือนกับกระดาษนะครับ เอกสารที่เราจะใส่ลงไปในแฟ้มนะครับ ซึ่ง Joomla ได้ออกแบบมาให้เนี่ยให้เราสามารถที่จะจัดเก็บเนื้อหาได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ วิธีการเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะพบตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นหมวดหมู่นะครับ เราก็ทำการสร้างหมวดหมู่ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเป็นหมวดหมู่ที่สร้างเอาไว้แล้วนะครับ ก็มี uncategorize uncategorize นะครับ อันนี้ จะมีอยู่ทุกเว็บนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเนื้อหาที่ไม่มีหมวดหมู่นะครับ ก็มาจัดเอาไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ตามทำเอาไว้เป็น about company นะครับ news and event gallery นะครับ สาระน่ารู้นะครับ การจัดเป็นหมวดหมู่ดีอย่างไรนะครับ การจัดเป็นหมวดหมู่เนี่ยมีความสัมพันธ์กับการแสดงผลของเนื้อหา นะครับ บางเนื้อหาเนี่ยเราต้องการเขาเรียกว่าการจัดเรียงที่เป็นหมวดหมู่นะครับ ผมจะให้ดูตรง gallery นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้หมวดหมู่ gallery นะครับ มาดูที่ด้านหน้านะครับ ที่ gallery คือตรงนี้นะครับ เมนูตรงนี้ นะครับ อันนี้คือเนื้อหาทั้งหมด ที่อยู่ใน หมวดหมู่ของแกลเลอรี่นะครับ มันก็จะเรียงเป็นแถวลงมานะครับ ถ้าเป็นแบบบทความเดียวนะครับ สมมติใน about us นะครับ อย่างนี้ถือว่าเป็นบทความเดียว นะครับ อันนี้เป็นหลายบทความที่แกลเลอรี่เป็นหลายบทความนะครับ หรือที่แกลเลอรี่นะครับ เราจะเห็นหลายบทความแบบเขาเรียกว่ามีการแสดงผลด้วยข้อความเกริ่นนำนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยคือข้อความเกริ่นนำ นะครับ สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็อ่านเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้เป็นการแสดงผลแบบ เขาเรียกว่าเป็นการแสดงผลแบบบล็อกนะครับ อันนี้ก็เรียงลงมาเป็นบล็อกบล็อกนะครับ กับอีกวิธีหนึ่งนะครับที่หน้า News and Event อันนี้จะเป็นการแสดงผลแบบ list นะครับ อันนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าไม่มีเนื้อหาส่วนต้นแบบแกลเลอรี่ตรงนี้ ไม่มีการเนื้อหาตอนต้นแบบแบบบล็อกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ต้องมีการ เขาเรียกว่าการเขียนนะครับ เนื้อหาให้แบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วน intro ตรงนี้นะครับ กับส่วนที่เป็นเนื้อหาข้างใน อันนี้เป็นเนื้อหาข้างในนะครับ สังเกตว่า intro เมื่อสักครู่นี้จะไม่ติดมาด้วยนะครับ จะมีแต่เนื้อหาข้างในละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ การการจัดเรียงนะครับ เมนูแบบหลายเขาเรียกว่าหลายเนื้อหานะครับ หรือการยกหมวดหมู่ทั้งหมวดหมู่มาวางไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้เราจะไม่ขอพูดลึกมากนะครับ จะขอพูดแบบง่ายๆนะครับ เพื่อให้เราทำความเข้าใจนะครับ ถ้าเรามาดูที่ New as Event ตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการ จัดเรียงแบบ list นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกสักเว็บหนึ่งนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูเท่านี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นการจัดแบบ list นะครับ ซึ่งก็จะมีการเนี่ย list คือเรียงลงมาเรื่อยๆนะครับ จาก ใหม่สุดนะครับ ไปเก่าสุดนะครับ โอเค เราพอเข้าใจนะครับ วิธีการ ทีนี้เรามาทำการสร้างหมวดหมู่ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ มาที่สร้างใหม่ นะครับ อันนี้เราใส่ชื่อหมวดหมู่ไปนะครับ อันนี้ผมขอใส่เป็นตัวอย่างก่อนละกันนะครับ ผมใส่คำว่าบริการนะครับ ที่ alias นะครับ alias คือ เขาเรียกว่าเป็น ชื่อย่อนะครับ ที่แสดงผลบน ยู อาร์ แอล นะครับ หรือตรงด้านหลังตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ อย่างผมคลิกที่ about us นะครับ อันนี้คือ alias นะครับตรงนี้ about us ตรงนี้คือ alias นะครับ เอ่อตรงนี้เราสามารถใส่ได้ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับ อย่างสมมติผมใส่คำว่าภาษา ภาษาอังกฤษนะครับ service นะครับ ใส่คำว่า service นะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่รายละเอียดของหมวดหมู่นี้ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เรามาดูที่หมวดหมู่หลักตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เราบันทึกและปิดนะครับ สมมตินะครับ ผมบันทึกและปิดเลยนะครับ โอเค บริการก็จะมาอยู่เป็นหนึ่งในเรียงตรงนี้นะครับ เรียงเขาเรียกเรียงหนึ่งตรงนี้นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ผมคลิกไปที่บริการ แล้วผมบอกว่าต้องการให้หมวดหมู่นี้ไปอยู่ในแฟ้มของอีกแฟ้มหนึ่งนะครับ ผมเข้ามาที่หมวดหมู่หลัก แล้วผมไปเลือก about company แล้วผมสั่งบันทึกและปิด ก็จะพบว่าบริการของผมก็จะไปอยู่ใน about company ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถสร้าง ให้แฟ้มเนี่ยสามารถลึกลงไปได้นะครับ หลายชั้นนะครับ เอ่ออันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ให้ทำหลายชั้นมากนะครับ เพราะว่าการจัดเรียงข้อมูลจะค่อนข้างสับสนนะครับ เป็นไปได้เนี่ยเราพยายามทำให้เหลือชั้นเดียวให้ได้ จะค่อนข้างบริหารจัดการง่ายกว่า นะครับ โอเค ทีนี้ อันนี้เราพูดเท่านี้ก่อนนะครับ ผมสั่งปิด ครับทีนี้วิธีการลบก็ง่ายๆครับ กดคลิกที่ข้างหน้าตรงนี้แล้วสั่ง ถังขยะนะครับตรงนี้นะครับ หรือถ้าเรากดไม่เผยแพร่นะครับ อย่างนี้ หมวดหมู่นี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ มันก็จะไม่เผยแพร่นะครับ ตอนนี้ผมขอสั่งทิ้งเลยนะครับ ทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการบริหารหมวดหมู่นะครับ